ลวงใจรักซาตาน บทประพันธ์ ปานไพลิน ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice บทที่ สิบสี่ สมาเรียและพิมาลินนิยายเสียง ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเรามีนิยายเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก ดราม่า โรแมนซ์ girl love และนิยายสยองขวัญวันพุธ
พุทธาอาถรรพ์
สำหรับคลิปนี้ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice ค่ะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กฉบับมีเลิฟซีน ได้ที่แอป เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขณะนี้ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้ว ผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราผ่านช่องทางนี้ หรือถ้าไม่กดข้ามโฆษณา เราจะมีรายได้มากขึ้น ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ให้นักเขียนและนักพากย์มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ สิบสี่ นายหัวจินวัฒน์หยุดยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจ ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขาต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เขากำลังจะได้รับรู้ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดีหรือร้ายก็ตาม เขาก้าวเข้าไปในสถานีตำรวจ แล้วเดินตรงไปยังห้องสารวัตร เคาะประตูไม่กี่ครั้ง ก็เปิดเข้าไปอย่างคุ้นเคย ได้ความว่ายังไงบ้างวะ ชายหนุ่มทรุดนั่งลง เอ่ยถามเพื่อนสนิทอย่างหนักใจ ฉันว่าคนร้ายมันคงหนีไปไกลแล้วล่ะ เพราะไม่มีใครเห็นมันเลย ฉันส่งคนไปคอยสอดแนมที่บ้านมันก็ไม่มี ที่มีก็แต่นี่ ชายหนุ่มค่อนข้างท้วม ยื่นกระเป๋าสตางค์แบบยาวสีน้ำตาลเข้ม ส่งให้ชายหนุ่ม กระเป๋าสตางค์ผู้หญิงนี่นะ นายหัวหนุ่มขมวดคิ้ว หยิบกระเป๋าสตางค์ใบนั้นขึ้น มาพลิกดูแล้ววางลงดังเดิม มองหน้าเพื่อนซี้อย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก ทำใจดีๆ แล้วเปิดดูข้างในสิ มีพลเมืองดีเก็บมันมาให้ตำรวจ แกนี่พูดจาแปลกๆ ทำไมฉันต้องทำใจดีๆด้วย ชายหนุ่มหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเปิดออกดู แวบแรกที่เขาเห็นภาพใบหน้าของหญิงสาว ที่เขาเพิ่งผละมาจากเตียง ทว่าชื่อและนามสกุลของเธอ เขากลับไม่รู้จัก ถิตาภา เลอลักษณา ไงล่ะตกใจละสิ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เมียแกวะไอ้วัด สารวัตรหนุ่มหมุนตัวกลับไปหยิบแฟ้มเอกสาร มาโยนให้นายหัวจินวัฒน์ที่นั่งอึ้งเป็นหินไปแล้ว เขาเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มมาเปิดดู ถิตาภา เลอลักษณา บุตรสาวถิตานัน เลอลักษณา จบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมอาหาร จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ชายหนุ่มปิดแฟ้มลงอย่างเหนื่อยอ่อน เท้าข้อศอกลงบนโต๊ะ แล้วซบหน้าลงบนฝ่ามือ ทำไมแกไม่เอากระเป๋าตังค์ใบนี้มาให้ฉันเร็วกว่านี้วะ ต่อให้เขาไม่เห็นบัตรประชาชนจากกระเป๋าสตางค์ของหญิงสาว เขาก็รู้ว่าคนที่เขาเพิ่งหลับนอนด้วย ไม่ใช่ถิตารีอย่างที่เขาเข้าใจ ฉันเพิ่งได้กระเป๋ามาเมื่อวานนี้เองพอดีฉันติดประชุมเลยยังไม่ได้เอาให้แกฉันกะเอาไว้ว่าจะหาข้อมูลให้เสร็จสรรพก่อนถึงจะส่งให้แก แล้วทำไมสองคนนี่ถึงได้เหมือนกันอย่างกะแกะชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นจากฝ่ามือสารวัตรหนุ่มถึงกับผงะใบหน้าของเกลอหนุ่มดูอ่อนล้าและเป็นกังวลกว่าที่เขาคิดไว้ นี่แกอย่าบอกนะว่าแกทำอะไรคุณฐิตาภาไปแล้ว สารวัตรยืนขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อจินวัฒน์พยักหน้าเขาก็แทบล้มทั้งยืนบ้าชิบใช่ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วจินวัฒน์ทำท่าเหมือนจะบ้าจริงๆเขาสับสนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป แล้วตกลงฐิตาภากับฐิตารีเป็นอะไรกัน แกน่าจะเดาได้นะวัดฝาแฝดไงล่ะคนหนึ่งอยู่กับพ่อคนหนึ่งอยู่กับแม่ฉันรู้สึกเหมือนละครเย็นหลังข่าวยังไงไม่รู้ สารวัตรหนุ่มพูดติดตลกหวังว่าจะพาเพื่อนยิ้มได้บ้างทว่ากลับไม่เป็นผลนายหัวจินวัฒน์ไม่ขำทั้งยังมีสีหน้าเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมแล้วฐิตาภามาทำอะไรที่พังงาชายหนุ่มพยายามครุ่นคิดฉันว่าเรื่องนั้นแกคงต้องรอให้เจ้าตัวหายจากความจำเสื่อมแล้วล่ะ ฉันควรทำยังไง ดูเหมือนทุกอย่างจะมืดบอดไปเสียหมดสำหรับนายหัวจินวัฒน์ผู้มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขารับมือยากที่สุดในชีวิตส่งเธอกลับคืนครอบครัวของเธอซะป่านนี้ทางนั้นคงเป็นห่วงมากอีกอย่างหากเธอได้ไปอยู่ในที่ที่คุ้นเคยอาจทำให้ความทรงจำของเธอกลับคืนมาได้เร็วขึ้น สารวัตรหนุ่มเสนอความคิดเห็นทว่ามันกลับทำให้จินวัฒน์ไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดฉันจะส่งเธอกลับได้ยังไงนั่นมันเมียฉันนะเว้ยชายหนุ่มพูดเสียงดังอย่างขัดใจเออเออแกอยากจะจัดการยังไงก็เรื่องของแกแล้วกันสารวัตรหนุ่มตัดความรำคาญเมื่อเสนออะไรไปนายหัวจินวัฒน์กลับไม่เอออสักอย่างเดียวฉันกลับละร่างสูงตัดบทด้วยการลุกขึ้นยืนคว้ากระเป๋าสตางค์ของหญิงสาวกลับไปด้วยสารวัตรหนุ่มเดินออกมาส่งที่หน้าสถานียังไม่วายกำชับอีกครั้งเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนฉันอยากให้นายคิดให้มากยังไงสองคนนั้นเขาก็เป็นพี่น้องฝาแฝดกันฐิตาภาเธอคงรู้สึกไม่ดีแน่ที่มีสามีคนเดียวกันกับพี่สาวของเธอ อืม จินวัฒน์ก้าวขึ้นรถกระบะก่อนจะขับออกไปหัวสมองหนักอึ้งเขาควรทำเช่นไรต่อไป หญิงสาวพลิกตัวนอนหงายมองออกไปยังนอกหน้าต่างท้องฟ้าข้างนอกเป็นสีส้มจางนั่นแสดงว่าพระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้าหญิงสาวค่อยๆขยับตัวขึ้นนั่งไม่แน่ใจว่าเธอนอนหลับไปนานเท่าไหร่แล้วหญิงสาวเหลียวมองไปรอบๆห้องนอนโทนสีน้ำเงินเข้มทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างเรียบง่ายดูสมถะร่างบางลุกขึ้นหน้าแดงซ่านเมื่อร่างเปลือยเปล่าสะท้อนผ่านกระจกเงาซึ่งตั้งอยู่ปลายเตียงตามเรือนร่างมีรอยแดงเป็นจุดๆหลายที่หญิงสาวรีบคว้าผ้าเช็ดตัวมาคลุมร่างกายไว้จังหวะนั้นประตูห้องก็เปิดเข้ามาก่อนที่เธอจะทันได้หยิบจับเสื้อผ้าขึ้นมาสวมใส่ นายหัว หญิงสาวผงะถอยกรูดด้วยความตกใจ ตื่นแล้วเหรอ ตา ตารี ชายหนุ่มยังคงเก็บงำความจริงนั้นไว้ แม้ภายในใจเขาจะก่นด่าตนเองสักเท่าไหร่ ทว่าเขากลับเจ็บปวดที่หัวใจ เมื่อคิดว่าถิตาภาต้องจากเขาไปจริงๆ ค่ะ ใบหน้าแดงซ่านตอบกลับ รีบคว้าชุดชั้นในที่ตกอยู่ปลายเตียง มาซ่อนไว้ด้านหลัง ถอยหลังห่างจากชายหนุ่มหลายก้าวไหล่บางสั่นสะท้าน เมื่อเห็นนายหัวจินวัฒน์ก้าวเข้ามาใกล้ตน ถิตาภาถอยจนชิดติดฝาผนังห้อง หลับตาแน่น เมื่อคิดว่าเขาอาจข่มเหงเธอเช่นเมื่อกลางวันทว่าหญิงสาวต้องลืมตาโพลงเมื่อร่างสูงเพียงแค่โอบกอดเธอไว้อย่างอ่อนโยนซบหน้าลงบนไหล่เปล่าเปลือยของเธอเนิ่นนาน เธอรับรู้ได้ถึงความอ่อนแอจากผู้ชายตัวโต หญิงสาวยกมือขึ้น แล้วโอบกอดเขาไว้ เลือกที่จะไม่พูดอะไร ตารี ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งความทรงจำของเธอกลับคืนมา เธอจะยังอยากอยู่กับฉันอยู่หรือเปล่า เขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ฉัน หญิงสาวเองก็ตอบไม่ได้เช่นกัน ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้เร่งรัดให้เธอตอบ ฉันแค่เพียงอยากจะบอกว่า ฉันอยากให้เธออยู่ที่บ้านสวน อยู่กับฉันตลอดไป ร่างบางยืนนิ่ง นี่เธอไม่ได้ฝันไปใช่หรือเปล่า นายหัวไม่รังเกียจฉันแล้วเหรอคะ น้ำเสียงที่เอ่ยถาม แฝงไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ จนชายหนุ่มจับความรู้สึกนั้นได้ เขาเงยหน้าขึ้น ว้ายหญิงสาวหวีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อจู่ๆเขาก็อุ้มเธอไปวางลงบนเตียง ร่างบางแข็งเกร็งด้วยความตกใจอีกครั้ง ทว่านายหัวกลับนอนตะแคงลงข้างๆเธอ แขนแข็งแกร่งโอบกอดร่างเธอเอาไว้ หัวใจที่หล่นหายก็แปรเปลี่ยนมาเป็นเต้นแรง จนแทบจับจังหวะไม่ได้ ฉันจะรังเกียจเธอได้ยังไงล่ะตาดี ก็ในเมื่อเธอเป็นเมียฉัน ชายหนุ่มยื่นหน้าไปหอมแก้มบาง เพียงเท่านั้นเองทำนบน้ำตาของหญิงสาวก็พังทลาย เธอปล่อยโฮออกมาราวกับเด็กๆ จินวัฒน์ถึงกับทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะปลอบหญิงสาวอย่างไร ก็นายหัวด่าฉัน รังเกียจฉัน บอกว่าจะให้ฉันเป็นนางบำเรอนี่คะ พูดพลางสะอื้นไห้ไป จนแทบฟังไม่ได้ศัพท์ ชายหนุ่มก้มลงจูบซับน้ำตาแผ่วเบา แล้วจุมพิตลงบนหน้าผากมนเนิ่นนาน ตาดี ฉันขอโทษ ที่เคยทำไม่ดีกับเธอ เพราะฉันคิดว่าเธอเป็น ชายหนุ่มกลืนน้ำลายลงคอ นั่นสินะ ทำไมเขาถึงไม่เคยฉุกคิด ในเมื่อผู้หญิงสองคนนี้แตกต่างกันแทบทุกอย่าง จะมีก็เพียงแค่หน้าตากับส่วนสูงเท่านั้น ที่เหมือนกันจนแทบแยกไม่ออก ทว่าผิวพรรณกิริยามารยาทกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เป็นอะไรเหรอคะ เมื่อได้ยินเสียงหวานข้างหู ชายหนุ่มก็ตื่นจากภวังค์ เพราะฉันมันเจ้าคิดเจ้าแค้นเกินไป ต่อจากนี้ไปเรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหม เรามาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน ตารีดีใจที่นายหัวยอมยกโทษ ทั้งยังให้โอกาสตารี หญิงสาวซุกหน้าลงกับแผงอก ลุกไปอาบน้ำดีกว่า ป่านนี้นายถมคงพายายหนูกลับมาแล้ว เพิ่งกลับเหรอคะ นี่น่าจะหกโมงเย็นแล้ว หญิงสาวขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อเห็นผิดเวลาไปมาก ทั้งที่ปกติฟ้าใสจะกลับถึงบ้านสวนราวๆสี่โมงเย็น เห็นว่าอยู่ซ้อมรำที่โรงเรียน อีกไม่กี่วันก็วันแม่แล้วเหรอคะ อยากเห็นจัง แกคงน่ารักมาก แน่อยู่แล้ว ว่าแต่เราสองคนไปอาบน้ำกันดีกว่าไหม ชายหนุ่มมองหน้าหญิงสาวด้วยดวงตาเป็นประกายระยิบระยับที่ตาพาถึงกับอ้าปากค้าง เราสองคนเหรอคะ หญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธทว่าดูจากแววตาของนายหัวหนุ่มแล้ว เธอไม่มีทางปฏิเสธเขาสำเร็จแน่ๆ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนก่อนอุ้มหญิงสาวขึ้นแนบอกนายหัวอย่าค่ะ หญิงสาวพยายามดิ้นรนให้ออกจากอ้อมกอดทว่าชายหนุ่มกลับไม่ฟังเสียงโวยวายนั่นแม้แต่น้อย เขาเดินตรงเข้าห้องน้ำวางหญิงสาวลงในอ่าง ก่อนจะหันไปล็อกประตูห้องน้ำ หญิงสาวรีบลุกขึ้น พยายามจะเดินผ่านร่างหนาออกไปเปิดประตู ทว่ามันช่างยากเหลือเกิน เมื่อชายหนุ่มยืนเป็นยักษ์ปักหลั่น ไม่ยอมขยับเขยื้อนออกห่างจากประตูนายหัวปล่อยเถอะค่ะ หญิงสาวหน้าแดงซ่าน เมื่อเห็นสายตากรุ้มกริ่ม จะอายอะไร ทั้งเนื้อทั้งตัวเธอ ฉันเห็นมาหมดแล้วแท้ๆ เขาก้มลงกระซิบข้างใบหู ก่อนจะขบลงที่ติ่งหูแผ่วเบา ทิตาพาย่นคอด้วยความเสียวซ่าน ก่อนจะตีลงที่ต้นแขนด้วยความหมั่นไส้ น่านะ ถูหลังให้ฉันหน่อย ชายหนุ่มออดอ้อน ไปให้คุณกี้เธอถูให้สิคะ หญิงสาวหันหลังให้ชายหนุ่ม นึกน้อยใจว่าเขาไม่ได้มีเพียงเธอคนเดียว ขึ้นชื่อว่าผู้ชายก็แบบนี้ กี้กับฉันเราไม่มีอะไรกัน ชายหนุ่มอธิบาย ทว่าหญิงสาวกลับฟังเป็นคำแก้ตัว นายหัวเป็นผู้ชายก็พูดเห็นแก่ได้ วันนั้นฉันเห็นเต็มสองตาว่านายหัวนอนกอดกับคุณกี้บนเตียง หญิงสาวเสียงเครือเมื่อคิดถึงภาพบาดตาที่ทำให้เธอกลร้องเป็นวักเป็นเวร เธอรู้หรือเปล่าว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่อยากรู้หรอกค่ะ หญิงสาวเชิดหน้าอย่างแง่งอน ชายหนุ่มกอดเธอไว้จากด้านหลัง ก่อนจะหันร่างบางเข้าหากระจกบานใหญ่ตรงอ่างล้างหน้า หญิงสาวหน้าแดงซ่าน เมื่อเห็นตนเองซึ่งนุ่งผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียว กับชายหนุ่มที่กำลังกอดเธอเอาไว้จากด้านหลัง เขาฝังจมูกลงบริเวณต้นคอ อย่าค่ะ หญิงสาวพยายามเบี่ยงตัวหลบ แต่ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งแกล้ง เมื่อจมูกซุกซนยังคงซุกไซไปตามซอกคอขาว และไหล่บางอย่างถือสิทธิ์ แล้วจะฟังที่ฉันพูดหรือเปล่า ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมามองหญิงสาวผ่านกระจกเงา ทำท่าจะดึงผ้าเช็ดตัวให้หลุดออก ฟฟังแล้วค่ะ ใจร้าย หญิงสาวยกมือขึ้นปิดเนินอกเอาไว้ วันนั้นฉันเมามาก แล้วกี้เขามาส่งฉัน แต่รับรองได้ว่าฉันกับกี้เราไม่มีอะไรกัน แถมวันนั้นฉันยังอ้วกใส่กี้ไปตั้งเยอะ ไม่เชื่อไปถามยี่หวากับสีนวลดูก็ได้ จริงเหรอคะ หญิงสาวเสียงอ่อนลงมาก เมื่อสิ่งที่เขาเล่าตรงกับที่ดวงยี่หวาเล่าทุกอย่าง จริงสิ ชายหนุ่มปล่อยหญิงสาวให้เป็นอิสระก่อนจะหันมาจัดการถอดเสื้อผ้าของตนเอง นายหัวทำอะไรน่าเกลียด หญิงสาวหลับตาแน่น ทว่านั่นกลับทำให้เธอเสียที เมื่อเขาดึงผ้าเช็ดตัวหญิงสาวออก ชายหนุ่มเปิดน้ำใส่อ่างแล้วอุ้มหญิงสาวลงไปแช่ในน้ำร่างใหญ่เถอะทะตามลงมานั่งในอ่างด้วยจนทำให้อ่างอาบน้ำกว้างแคบลงไปถนัดตา ถูหลังให้หน่อย ชายหนุ่มหันหลังให้หญิงสาวรับหินขัดมาอย่างอายๆก่อนจะค่อยๆขัดเบาๆนายหัวเจ้าเล่ห์เธอตอบว่าเขาอย่างไม่จริงจังนักเรียกพี่วัดสิเรียกนายหัวแล้วฟังดูห่างเหินจังชายหนุ่มช้อนร่างบางขึ้นมานั่งตักหญิงสาวตกใจหน้าแดงซ่านลูบเปลือกตาลงต่ำใจเต้นรัวเร็วราวกับกลอง ว่าอย่างไงถ้ายังไม่เรียกพี่วัดอีกเธอจะโดนทำโทษนะ เมื่อเห็นสายตาเจ้าเล่ห์เช่นนั้นไม่ต้องบอกหญิงสาวก็พอเดาได้ว่าชายหนุ่มจะทำโทษเธอเช่นไร ค่ะพี่วัดหญิงสาวรีบพูดตามที่ชายหนุ่มต้องการ ดีมากเป็นเด็กดี พอได้แล้วค่ะพี่วัดไม่พอขออีกหน่อยได้ไหมนะ ตาคมว้าวอนทำเอาเธอใจอ่อนยวบทว่าเธอกลับส่ายหน้าปฏิเสธชายหนุ่มทำหน้างออย่างขัดใจถ้าอย่างนั้นให้พี่อาบน้ำให้นะ ชายหนุ่มไม่พูดเปล่าหยิบฝักบัวออกมาแล้วเปิดน้ำอุ่นรดตัวเธอโดยไม่รอให้หญิงสาวอนุญาตทั้งยังหยิบครีมอาบน้ำเทลงบนใยสังเคราะห์ขัดตัวขยี้จนเกิดฟองแล้วจึงถูบนเรือนร่างบอบบางแผ่วเบาทิตาภาหัวเราะคิกจักจี้กับสัมผัสแผ่วเบาอ่อนนุ่มทว่าเพียงไม่นานเมื่อมือหนาขยี้ฟองถูไปทั่วร่างเขาก็ทิ้งใยขัดตัวสังเคราะห์อย่างไม่ใยดีเปลี่ยนเป็นใช้มือหนา แบมือสิ ทำไมเหรอคะแม้จะเอ่ยถามแต่เธอก็แบมือออกไปอย่างว่าง่ายนายหัวหนุ่มบีบครีมอาบน้ำลงบนฝ่ามือหญิงสาวก่อนจะจับมือเธอมาทาบไว้บนแผงอกบึกบึนของตน จะทำอะไรเหรอคะถิตาภาหน้าแดงซ่านด้วยความเขินอายอาบให้พี่บ้างสินะ ถิตาภาค่อยๆปรือตาขึ้นด้วยความเหนื่อยอ่อนเธอจุมพิษลงบนหน้าผากกว้างแผ่วเบาก่อนจะซุกหน้าลงบนแผงอกแล้วกอดเขาไว้ชายหนุ่มดูเหมือนจะหลับไปแล้วเขาดิ้นเพียงเล็กน้อยก่อนจะพาดแขนมาที่เอวของเธอแล้วกอดเธอไว้ไม่ห่าง ความสุขนี้เป็นเพียงแค่ความฝันหรือเปล่าหวังว่าเมื่อเธอตื่นเช้าขึ้นมาอีกครั้งความสุขเหล่านี้จะยังคงอยู่กับเธอตลอดไป ทิตาภาเดินลงมาจากชั้นสองพร้อมกับชายหนุ่มดวงยี่หวาเลิกคิ้วขึ้นสูงเมื่อเห็นนายหัวของตนจูงมือนายหญิงลงมายังชั้นล่างทั้งท่าทางและแววตาเปลี่ยนไปราวกับคนละคน คุณพ่อคุณแม่ ฟ้าใสกระโดดกอดทั้งสอง ทานข้าวกันเถอะค่ะฟ้าใสหิวแล้ว ไหนพ่อดูซิวันนี้มีอะไรกินบ้างชายหนุ่มก้มลงอุ้มบุตรสาวแล้วเดินเข้าไปในห้องรับประทานอาหาร กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ ฝีมือพี่อีหวากับป้านวลไม่ใช่ฝีมือคุณแม่ ในตอนท้ายของประโยคฉายชัดว่าผิดหวังที่ไม่ได้รับประทานอาหารฝีมือมารดา แล้วฝีมือป้านวลไม่อร่อยเหรอคะ สีนวลทำหน้างอ ฟ้าใสเดินไปหาหญิงวัยกลางคนก่อนจะกอดสีนวลเอาไว้แน่น ของป้านวลก็อร่อยค่ะ แต่ฟ้าใสยังเห่ออาหารของคุณแม่อยู่ อย่างนั้นก็แสดงว่าถ้าฟ้าใสเลิกเห่ออาหารของคุณแม่ อาหารคุณแม่ก็ไม่อร่อยเหรอคะ ธิตาภาพูดขึ้นบ้าง คราวนี้คนตัวเล็กถึงกับสับสน ไม่รู้จะเอาใจใครดี ฟ้าใสไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ คือฟ้าใสแค่ ใบหน้าเบะออกเมื่อไม่สามารถหาข้ออ้างขึ้นมาอธิบาย ทั้งยังกลัวว่าหากอธิบายออกไปไม่ดี อาจโดนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกรธ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูนี่คะป่ะไปทานข้าวกันดีกว่า ฟ้าใสยิ้มแก้มปริหันไปมองหน้าป้าสีนวลเมื่อเห็นอีกฝ่ายส่งยิ้มมาให้เธอเช่นกัน เด็กสาวก็หัวเราะร่าวิ่งเข้าไปนั่งประจำที่ อาหารภาคใต้หน้าตาน่ารับประทานหลายอย่าง จินวัฒน์เชื่อว่าคนกรุงเทพอย่างหญิงสาว อาจจะเคยได้ลองกินอาหารใต้มาบ้าง แต่ถ้าจะให้ถึงเครื่องจริงๆ คงยังไม่เคยแน่ๆ ลองชิมแกงเหลืองดูหน่อยสิ ชายหนุ่มตักอาหารใส่จานข้าวให้หญิงสาว สีนวลถึงกับตาค้าง มองนายหัวราวกับไม่เคยพบเห็น ขอบคุณค่ะ หญิงสาวเอ่ยขอบคุณก่อนจะตักชิม อร่อยมากเลยค่ะ หญิงสาวหันไปมองกับข้าวบนโต๊ะ เห็นมีผัดผักเปรี้ยวหวานก็เบาใจ เพราะกลัวว่าฟ้าใสจะกินเผ็ดไม่ได้ทว่าเธอคิดผิด เมื่อเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ กินแกงเหลืองที่มีรสชาติค่อนข้างไปทางเผ็ดได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ลองชิมนี่สิ น้ำพริกกุ้งเสียบ ฝีมือป้านวลนี่ขึ้นชื่ออร่อยที่สุดในอำเภอเลยก็ว่าได้ แม้ชายหนุ่มจะเอ่ยชม ทว่าสีนวลกลับไม่ดีใจเลยสักนิด เมื่อใจเธอจดจ่ออยู่ที่ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ พี่วัดก็ทานบ้างเถอะค่ะ เดี๋ยวตารีตักทานเองได้ ก็พี่อยากเอาใจเรานี่นะ ชายหนุ่มยักคิ้วก่อนจะตักอาหารอย่างอื่น ใส่จานให้หญิงสาวอย่างเอาใจ สีนวลดึงมือดวงยีหวาเข้าไปในครัว ดวงยีหวาหน้าบูด เมื่อถูกป้าลากออกมากำลังมองเจ้านายจู่จีกันเพลินเชียว ไม่น่าขัดจังหวะเลย หญิงสาวได้แต่บ่นในใจ มีอะไรเหรอป้า นายหัวไปญาติดีกับนางตารีตั้งแต่เมื่อไหร่ ยี่หวาจะไปรู้เหรอป้า ยี่หวาก็เห็นว่าเจ้านายดีกันพร้อมๆกับป้านี่แหละ หญิงสาวหน้าบูด เห็นขนาดนี้แล้ว ป้าสีนวลก็ยังดันทุรังจะให้เธอจับนายหัวอยู่อีก เป็นเพราะแกมันโง่ นางตารีมันถึงคาบไป ขนาดมันหายไปตั้งห้าปี ดูสิ มันยังทำให้นายหัวกลับมาหลงมันได้อีกครั้ง โถป้า คุณตารีเธอน่ารัก ป้าเลิกอคติกับเธอซะเถอะ ฉันไม่ได้อคติ แต่ฉันอยากให้มันไปให้พ้นบ้านสวนต่างหาก มารแท้ๆ สีนวลใส่หน้าอย่างหนักใจ ก่อนจะเดินกลับออกไป ดวงยีหวาได้แต่กลืนน้ำลายลงคอ หวังว่าป้าสีนวลคงไม่คิดทำอะไรแผลงๆให้ต้องเดือดร้อนกันไปหมดหรอกนะ ว่ายังไงปิติกรแกจะรับงานนี้หรือเปล่า เสี่ยกันชัยนั่งไขว่ห้างแขนทั้งสองข้างกลางออกด้วยท่วงท่าสำราญใจด้านหลังมีลูกน้องใส่ชุดดำใบหน้าเหี้ยมเกรียมดุดันคอยยืนคุมเชิงอยู่ไม่ห่างอาณาเขตบ้านหลังใหญ่ทว่ากลับมีชายชุดดำคอยเดินตรวจตราความเรียบร้อยอยู่อีกหลายจุดจนปิติกรอดสงสัยไม่ได้ว่าเสี่ยกันชัยทำแค่ธุรกิจรีสอร์ทจริงหรือเปล่าเงินดีขนาดนี้ผมไม่รับได้ยังไงล่ะครับเสี่ยปิติกรหัวเราะร่วนอย่างอารมณ์ดีเมื่อคิดถึงเงินก้อนใหญ่ที่เขาจะได้รับหากงานที่ได้รับมอบหมายแล้วเสร็จก็ดีฉันจะได้เอาที่ดินไปผันเป็นอย่างอื่นสักทีมิสเตอร์จอห์นก็เร่งรัดฉันอยู่ทุกวันถ้าฉันได้คนสนิทของนายหัวจินวัฒน์มาร่วมงานทุกอย่างคงสำเร็จเร็วขึ้นเสี่ยกันชัยแสยะยิ้มที่มุมปากตอนนี้เขาไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อนหนี้สินจากการพนันและการบริหารรีสอร์ทที่ล้มเหลวทำให้ฐานะของเสี่ยกันชัยอยู่ในขั้นวิกฤตดีที่เขายังจับมิสเตอร์จอห์นเอาไว้ได้ธุรกิจมืดที่เขาจับอยู่ก็เริ่มโดนขัดแข้งขัดขาจากตำรวจตอนนี้เขาจึงจนตรอกแทบขยับตัวทำอะไรมากไม่ได้มีเพียงที่ดินของนายหัวจินวัฒน์ที่พอจะทำให้เขาพอลืมตาอ้าปากพยุงฐานะที่ซวนเซให้กลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งนายหัวใจแข็งอาจต้องใช้เวลาสักหน่อย ปิติกรพูดอย่างครุ่นคิดแม้จะเห็นแก่เงินจำนวนเกือบล้านที่เขาจะได้รับแต่เขาทำงานกับนายหัวจินวัฒน์มานานจึงรู้ว่าการเกลี้ยกล่อมเจ้านายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าแกจัดการไม่สำเร็จภายในอาทิตย์นี้ฉันก็จะจัดการตามแบบของฉันเสี่ยจะบอกผมได้หรือเปล่าว่าจะจัดการยังไงฉันต้องบอกแกอยู่แล้วเพราะถึงวันนั้นแกนั่นแหละที่ต้องเป็นคนจัดการ เสี่ยกันชัยหัวเราะเสียงดังลั่นถูกใจกับความคิดเลวทรามของตนเองปิติกรยิ้มที่มุมปากดวงตาเจ้าเล่ห์แพรวๆเขาขับรถกลับออกมาจากบ้านเสี่ยกันชัยแล้วก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อพบรถยนต์คุ้นตาจอดเสียอยู่ข้างทางชายหนุ่มคลี่ยิ้มเดินลงจากรถอย่างอารมณ์ดี มีอะไรให้ช่วยไหมครับคุณผู้หญิง เออคือว่า ทีปกาหันมาด้วยความดีใจเมื่อได้ยินเสียงสวรรค์ช่วยชีวิตเธอเอาไว้แต่แล้วเธอก็ต้องหุบยิ้ม แกนั่นเอง เธอเชิดหน้าไม่แม้แต่จะอยากชายตาแลอะไรกันกี้เธอทักผัวเก่าได้แค่นี้เองน่ะเหรอปิติกรปราดเข้าประชิดร่างบางยกมือขึ้นเชยคางหญิงสาวแล้วเลื่อนสายตาไปยังเนินอกที่โผล่พ้นขอบเสื้อมาอย่างหมิ่นเหม่ ไอ้ทุเรศทีปกาปัดมือชายหนุ่มออกอย่างรังเกียจถอยออกห่างแล้วมองรอบๆกลัวว่าจะมีใครมาเห็นผัวที่ได้มาโดยไม่ตั้งใจน่ะเหรอฉันไม่นับหรอกนะแต่ก็ผัวคนนี้ไม่ใช่เหรอที่รู้ใจเธอทุกอย่างกี้เธอจะไปทนเฝ้าง้องอนนายหัวทำไมในเมื่อเธอมีฉันทั้งคนปิติกรกอดอกพูดอย่างอารมณ์ดี แต่ผัวกระจอกกระจอกอย่างแกฉันไม่สนใจหรอกนะ ปิติกรกัดฟันกรอดเกลียดที่สุดก็คือคำว่ากระจอกและไม่ได้เรื่องทั้งที่เขารักเธอมากแต่หญิงสาวกลับทำเหมือนกับว่าเขาเป็นแค่ไอ้สวะข้างถนนจึงทิ้งขว้างเขาอย่างไม่ใยดี เธอจะถีบหัวส่งฉันอย่างนี้ไม่ได้นะกี้ ชายหนุ่มคว้าแขนของหญิงสาวดึงเข้ามากอดอย่างถือสิทธิ์ทำไมจะไม่ได้ หญิงสาวเน้นที่ละคำพูดช้าๆแต่ชัดเจนก็ฉันทำอยู่นี่ไงเฉดหัวแกไอ้ก่อน หญิงสาวเชิดหน้าอย่างถือดี ปิติกรจึงก้มลงบทขยี้ปากของหญิงสาวทันที เธอยังต้องการฉันอยู่ชายหนุ่มพูดอย่างย่ามใจเมื่อเห็นว่าคนตัวเล็กที่ยืนด่าเขาเปล่าๆเมื่อครู่ตัวอ่อนราวกับขี้ผึ้งลนไฟเมื่อเจอรสจูบดุดันช่ำชองอย่าพยองไปหน่อยเลยที่ปากกาผละออกก่อนจะเหลียวมองไปรอบๆอีกครั้งขึ้นรถไปกับฉันฉันมีข้อเสนอดีๆจะให้เธอข้อเสนออะไรทีปากากอดอกเบือนหน้าไปอีกทางปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปิติกรคือคนที่รู้ใจเธอไปเสียทุกอย่างเสียตรงที่ว่าจนและไร้อนาคตเกินไป สองข้อข้อหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับนายหัวของเธออีกข้อเป็นเรื่องของเราปิติกรทำตากรุ้มกริ่มลื่นมือไปกุมสะโพกผายอย่างตั้งใจน่าสนใจทั้งสองข้อก่อนจะขึ้นไปนั่งบนรถของชายหนุ่มแล้วขับออกไป พี่วัดเรียกผมมาทำไมครับจินพรตเพิ่งกลับจากไปเที่ยวราตรีกับเพื่อนๆจะว่าไปแล้วเขาหายไปถึงสองคืนเต็มๆก่อนจะกลับมาเพราะพี่ชายโทรศัพท์ตามให้กลับมาที่สวนยางพาราเขาสุดนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตรงข้ามกับโต๊ะทำงานของพี่ชายฉันมีธุระสำคัญต้องคุยกับนายไปคุยที่บ้านสวนก็ได้นี่ครับไม่เห็นต้องตามมาถึงที่นี่ ชายหนุ่มเหลือบตามองไปรอบๆบ้านไม้ซึ่งตั้งอยู่ท้ายสวนยางพารา คุยที่นี่ปลอดภัยกว่า ชายหนุ่มถอนหายใจอย่างน้อยเขาจะได้มั่นใจไปเปลาะหนึ่งว่าธิตาภาจะไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งที่เขากำลังจะเล่าให้น้องชายฟังจินพรตนั่งหลังตรงมีท่าทางขึงขังขึ้นทันทีไม่บ่อยหรอกนะที่พี่ชายจะมีธุระสำคัญพูดคุยกับเขาแสดงว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องสำคัญจริงๆดูนี่สินายหัวไม่รอช้าหยิบบัตรประชาชนของธิตาภาขึ้นมาให้น้องชายดูทันที นี่มันเรื่องอะไรกันครับ จินพรตงงจนไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ถูกนายหัวจินวัฒน์ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดของธิตาภาให้น้องชายฟังรวมทั้งเรื่องที่หญิงสาวได้ตกเป็นเมียของเขาแล้ว ผมก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมธิตารีถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ที่แท้ก็คนละคนกันนี่เอง ชายร่างผอมบางเอนหลังพิงพนักพิงยกมือขึ้นบีบสันจมูกเขาตอบไม่ได้เช่นกันว่าดีใจหรือเสียใจที่ได้รับรู้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ พี่จะยังไงต่อไป ฉันอยากจัดงานแต่งงาน ชายหนุ่มพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเด็ดเดี่ยว ปกติไม่เคยเห็นพี่อยากแต่งกับใคร ดวงตาของหนุ่มเจ้าสำอางเต็มไปด้วยคำถามเพราะโดยปกติแล้วพี่ชายไม่ชอบพูดถึงเรื่องการแต่งงานเท่าใดนักคราวที่จะต้องแต่งกับธิตารีก็เพราะฝ่ายหญิงเป็นคนร้องขอคราวทีปกาก็เหมือนกันฝ่ายนั้นเป็นคนเสนอในช่วงที่นายหัวหนุ่มกำลังอ่อนแอและผิดหวังทว่าคราวนี้ไม่ใช่นี่พี่ชายของเขากำลังคิดอะไรอยู่ ความรู้สึกที่ฉันมีกับธิตารีแตกต่างจากธิตาภาคนแรกเพราะเขาเป็นแม่ของลูกฉันแต่คนที่สองมันเป็นความรู้สึกที่ฉันอยากจะปกป้องอยากดูแลเธอไปตลอดชีวิต ชายหนุ่มทอดเสียงอ่อนแววตาคมกร้าวจางลงจนเชื่อมหวานเมื่อคิดถึงธิตาภา พี่รักเธอ เอ่ยถามพี่ชายออกไปผู้เป็นพี่พยักหน้าแทนคำตอบจินพรตถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วธิตารีล่ะพี่เคยรักเธอบ้างหรือเปล่า จินพรตพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่นเพื่อไม่ให้ผู้เป็นพี่จับความรู้สึกของเขาได้ นายเองก็รู้นี่พรตว่าฉันอยู่กับตารีเพราะอะไร ชายหนุ่มถอนหายใจเฮือกเพราะเขายังหนุ่มแล้วไม่สามารถยับยั้งชั่งใจจนทำให้ถิตารีท้องก่อนแต่ง แล้วฉันก็รู้มาตลอดด้วยว่าถิตารีไม่เคยรักฉันเลย ในตาของนายหัวจินวัฒน์มีแววขมขื่นอย่างเห็นได้ชัดบางทีเรื่องนี้นายอาจจะรู้ดีกว่าฉันก็ได้จินพรตอึ้งไปหลายอึดใจเมื่อโดนย้อนกลับมาเช่นนั้นผมตามใจพี่วัดอยู่แล้วแต่พี่วัดไม่กลัวหรือว่าคุณถิตาภาแกจะมีครอบครัวอยู่แล้ว เรื่องนั้นฉันไม่กลัวหรอกไอ้การมันเช็คประวัติเธอมาให้ฉันแล้วชายหนุ่มหยิบแฟ้มสีฟ้าอ่อนวางลงบนโต๊ะ ฉันรักถิตาภาฉันจะแต่งงานกับเธออาทิตย์หน้า ทำไมถึงเร็วนัก เมื่อเห็นว่าพี่ชายไม่ตอบเขาก็พอจะเดาได้พี่คิดว่าวิธีนี้จะรั้งเธอไว้ได้หากความทรงจำของเธอกลับคืนมาและรู้ตัวว่าเธอไม่ใช่ถิตาดีอย่างนั้นเหรอที่ต้องโต้เถียงมิใช่ว่าไม่เห็นด้วยแต่เขาอยากให้พี่ชายคิดให้รอบคอบเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ฉันนอนคิดมาทั้งคืนฉันทนไม่ได้หากวันหนึ่งตาพาจะเดินจากฉันไปชายหนุ่มฟุบหน้าลงกับโต๊ะแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆทว่าเขากลับยกหัวใจให้เธอไปจนหมดจนเมื่อรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รู้ว่าหญิงสาวพร้อมจะเดินจากเขาไปทุกเมื่อผมจะช่วยพี่เองงานแต่งงานจะมีขึ้นในเร็ววันก่อนที่ความทรงจำของทิตาภาจะกลับคืนมา แม้จะรู้ว่าเป็นสิ่งผิดแต่เขาก็ไม่สามารถทนเห็นพี่ชายต้องเจ็บปวดซ้ำสองและเขาเชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พี่ชายเจ็บปวดปางตายเชียวละขอบใจมากนะพรต ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเอื้อมมือไปวางลงบนบ่าของน้องชายอย่างมีความหวัง ทิตาภายิ้มกว้างเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าในห้างสรรพสินค้าอย่างมีความสุขซึ่งมันช่างแตกต่างจากคราวที่แล้วราวฟ้ากับเหวเหลียวมองไปยังด้านหลังผู้ชายตัวโตกำลังย่อตัวลงนั่งให้ความสูงเสมอเด็กหญิงตัวเล็กก่อนจะหยิบกล่องตุ๊กตาออกมาทิตาภาเดินเข้าไปหยุดยืนอยู่ด้านหลัง ไหนบอกแม่ว่ามาคราวนี้จะไม่ร้องขอตุ๊กตาแล้วไงจ๊ะฟ้าใส เสียงของมารดาด้านหลังทำให้ทั้งพ่อทั้งลูกถึงกับสะดุ้งโหยง ฟ้าใสรีบปล่อยตุ๊กตาที่แสนอยากได้แล้วหันมากอดมารดาอย่างประจบ ฟ้าใสไม่อยากได้สักนิดเลยค่ะ ร่างเล็กรีบแก้ตัวทันควันทิตาภาส่ายหน้าดูสิถอดแบบความกระล่อนลื่นไหลมาจากบิดาไม่มีผิดแล้วใครกันเมื่อกี้ร้องจะเอาของเล่นแถมยังขอให้พ่อซื้อให้จินวัฒน์ก้มลงขยี้ผมบุตรสาวด้วยความเอ็นดูใครกันคะไม่รู้ไม่ชี้ ฟ้าใสเดินไปหาดวงยีหวาทันทีเพื่อหนีความผิดพี่วัดก็ตามใจยายหนูเรื่อยเลยไม่ดีนะคะเดี๋ยวแกจะเสียนิสัยไม่รู้จักค่าของเงิน หญิงสาวหันไปตำหนิคนตัวโตที่ทำท่าหงอแต่เธอรู้ว่าเขาแกล้งกลัวไปอย่างนั้นเองเรื่องนั้นคงต้องให้เธอช่วยสอนแล้วล่ะชายหนุ่มยื่นมือไปโอบเอวบางเดินไปพร้อมกับเธอหน้าตาเฉยหญิงสาวได้แต่มองค้อนแต่ไม่ได้ว่าอะไรเดี๋ยวเธอกับลูกนั่งรอพี่อยู่ที่ร้านกาแฟก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปทำธุระที่ธนาคารที่ชั้นสามสักเดี๋ยว ค่ะ หญิงสาวจูงฟ้าใสเข้าไปรอชายหนุ่มในร้านกาแฟ โดยมีดวงยีหวาตามมาด้านหลัง เมื่อเดินเข้าไปในร้าน เธอก็พบกับคนที่เธอไม่อยากเจอมากที่สุด คุณเพชร หญิงสาวอุทานออกมาด้วยความตกใจ เธอยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเขาในตอนนี้ เพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องระหว่างเธอกับนายหัวจินวัฒน์อย่างไร อ้าว คุณตารีพาหนูฟ้าใสมาเดินซื้อของเหรอครับ นั่งก่อนสิ ชายหนุ่มเชื้อเชิญให้นั่งร่วมโต๊ะ หญิงสาวยิ้มฝืดก่อนจะนั่งลง พอดีผมนัดเพื่อนไว้นะครับ แต่ดันโทรมาเลื่อนว่าติดธุระกระทันหันมาไม่ได้ โชคดีที่เจอคุณธิตารี ผมจึงมาไม่เสียเที่ยว ชายหนุ่มยิ้มกว้างอย่างดีใจที่ได้พบหญิงสาวโดยบังเอิญที่นี่ สวัสดีค่ะ คุณอานายอำเภอเพชร ฟ้าใสเอ่ยทักทายแทรกขึ้น สวัสดีจ้ะหนูฟ้าใส ทานอะไรดีครับ ที่นี่เค้กอร่อยมาก พัชระหันไปขอเมนูจากพนักงานเสิร์ฟ ก่อนจะแจกจ่ายให้ทั้งสามคน เขาชะงักเล็กน้อย เมื่อยื่นเมนูให้กับดวงยีหวา แต่ก็ปรับสีหน้าได้เป็นปกติ ภายในเวลาไม่ถึงเสี้ยววินาที ทว่าดวงยีหวากลับไม่สามารถเก็บอาการได้เหมือนชายหนุ่ม เธอก้มหน้าดูเมนู ลำบากใจที่ต้องทนเห็นผู้ชายที่เธอแอบรัก เฝ้ามองผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่เธอ